จังหวัดร้อยเอ็ด ยกระดับการท่องเที่ยวเชิงอาหาร Soft Power ปราสาทหนองกู่ อำเภอธวัชบุรี วันที่ 13 มีนาคม 2568 ที่วัดศรีรัตนาราม ตำบลมะอือ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด นายพิชยาตุลซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมโครงการเสริมสร้างขีดความสามารถทางการแข่งขัน ด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ การท่องเที่ยว การค้า การลงทุน และการบริการ กิจกรรมหลัก การพัฒนายกระดับการท่องเที่ยวเชิงอาหาร Soft Power จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและพี่น้องประชาชนเข้าร่วม เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับการท่องเที่ยว ดึงดูดนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ๆ ทำให้เกิดการใช้จ่าย และสร้างรายได้เพิ่มขึ้น รวมถึงยกระดับการท่องเที่ยวอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างความสุขให้กับนักท่องเที่ยว สนับสนุนผู้ประกอบการในชุมชน ทำให้เกิดการกระจายรายได้ และสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจท้องถิ่น วัดศรีรัตนาราม เป็นที่ตั้งของปรางกู่ หรืออีกชื่อเรียกก็คือ ปราสาทหนองกู่ สร้างขึ้นจากหินศิลาแลง ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ช่วงศตวรรษที่ 17-18 ถือเป็นสถานที่สำหรับการบูชา และการประกอบพิธีกรรม เพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บสำหรับประชาชนที่ผ่านไปมาในสมัยนั้น ตั้งแต่พุทธศักราช 2476 ชาวบ้านได้อัญเชิญพระพุทธรูปมาประดิษฐานไว้ภายในปรางประธาน เพื่อให้ประชาชนได้มากราบไหว้สักการะบูชา ทำให้ประชาชนที่ทราบข่าว เดินทางไปกราบไหว้บูชา และสรงน้ำอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น อนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ให้คงอยู่คู่บ้านคู่เมือง ชาวอำเภอธวัชบุรี และนับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดที่สวยงามแห่งหนึ่ง